นะครับแล้วก็จะมีโน้ตเพลงแล้วก็มีผีนะลอยออกมาโอ้โหอย่างเท่เลยว่ะเนี่ยเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนี่ก็ โอเคนะครับก็ต้องขอกราบสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้เป็น EP ที่ 2 แล้วนะครับสำหรับเกม Roblox นะครับใน map โอ้ยใน map Blox Fruits นั่นเองนะครับดีโอ้โหใครใช้ skill อะไรวะน่ะนะครับก็คือวันนี้เนี่ยนะครับก็มีของฟรีหลุดออกมาอีกแล้วนะครับวันนี้พี่จะมาสอนรับของฟรีทางด้านของ หัวนะครับหัวฮาโลวีนนั่นเองนะครับพร้อมกับแจกโค้ดใหม่ล่าสุดด้วยนะครับช่วงนี้จะแจกของเยอะหน่อยนะครับใครที่อยากได้ของฟรีก็อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยนะครับเดี๋ยวพี่จะแปะลิงก์นะครับแล้วก็น้องๆกดเข้าไปได้เลยนะครับหรือว่าใครจะค้นหาชื่อเพื่อไปกดรับฟรีได้เลยนะครับในส่วนนี้เนาะนะครับก็จะเป็นของฟรีพร้อมกับโค้ดใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมแล้วใครอยากได้อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยนะครับผมมาเดี๋ยวพี่พาไปดูกันเลยดีกว่านะครับสำหรับของฟรีเนาะจะเป็นยังไงนั่นเองนะครับผมก็จะ เข้ามาตรงนี้ พอกดลิงก์เข้ามาแล้วมันจะเป็นแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับผมสำหรับ นะครับหัว Paranormal นะครับ Party Starter นั่นเองนะครับผมโอ้โหอย่างเท่นะครับเดี๋ยวให้ดู 3D ก่อนนี่เป็นไง สวยจัดนะครับแถมยังมีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับแล้วก็สำหรับของฟรีอันนี้หมดวันไหนนะครับก็คือมันจะบอกตรงนี้เห็นไหมนี่นะครับผมจะหมด ในวันที่2พฤศจิกายนนั่นเองนะครับใกล้หมดแล้วนะครับก็รีบๆมาจัดกันได้นะครับของฟรีด้วยข้างล่างก็ของฟรีอีกหนึ่งนะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยนี่ตรงฟุตตรงเนี้ยนะครับอ่ะเดี๋ยวพี่ขอกดรับอันนี้ก่อนนะครับกดรับไปเลยกด get ไปเลยครับผมปุ๊บ แล้วก็กด get now นะครับ เดี๋ยวนั้นก็รอสักครู่นะครับผมเรียบร้อยนะครับได้รับเรียบร้อยนี่เลยนะครับโอ้โห แล้วก็อีกอันนึงนะครับอีกอันนึงเป็นอันนี้นี่ข้างล่างกดเข้าไปเลยปั๊บโอเค นะครับเป็นอันนี้โอ้โหที่เลยว่ะ กดรับอีกอันนึงนี่รับฟรีได้เหมือนกันนะครับปั๊บ get now เรียบร้อย นะครับผมนี่เรียบร้อยนะครับทีนี้ รับกล่องฟรีไปแล้วเดี๋ยวพี่พามาดูในรหัสกันดีกว่ามันเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวพี่ขอออกไปข้างนอกก่อนนะครับตอนนี้พี่ กดรับเรียบร้อยละโอเคนะครับพี่ก็จะใส่โค้ดในช่อง redeem ตรงนี้เลยนะครับนี่ redeem Roblox code นั่นเองนะครับเราก็กดวางโค้ดได้เลยนะครับนี่เป็นโค้ดนี้ นะครับตามนี้เลยพิมพ์ตามนี้ได้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากได้นะครับผมเนาะใน PC นะครับก็จะเป็นของฟรีเลยนะครับหมดอายุ น่าจะเร็วๆนี้นะครับผมกดใส่ไปเลยนะครับผมอ่ะ ไม่รู้ว่าได้หรือยังนะครับนี่ปั๊บโอเคเราไปดูดีกว่านะครับว่าจะอยู่ในตัวรหัสเลยหรือเปล่านะครับสำหรับของอันนี้เนาะนี่ไงมาแล้วนะครับสำหรับของฟรี3อย่างที่พี่สอนกดรับนะครับนี่มาเรียบร้อยข้างล่างเลยเห็นปะนี่สามารถกดใส่ได้เลยนะนี่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะแต่พี่ขออนุญาตกดใส่ก่อนโอเคมาเดี๋ยวพี่ขออนุญาตกดใส่เลยนะครับเอานี่ใส่หัวก่อนปั๊บนี่เดี๋ยวรอมันโหลดแป๊บนึงนะครับมาแล้วนะครับผมหรือว่าใส่หัวนี้ก็ได้ นะครับ เนี่ยนี่ โอ้ยโคตรใหญ่เลยนะครับโอ้โห เดี๋ยวขออนุญาต เข้าไปในเกมดูก่อนมันจะเป็นยังไงนะครับผมมา ขออนุญาตเข้าเลย Blox Fruits มาเข้าไปเลยนี่กด play โอเคนี่มาละนี่ไงมีเอฟเฟกต์ด้วยนี่เป็นไงของฟรี วันนี้รับไป3อย่างคุ้มๆนี่ เป็นไง แจกโค้ดฟรีด้วยของฟรียับยับวันนี้นะครับผมนี่นะครับใครได้รับแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ไปบอกเพื่อนๆต่อกันด้วยนะครับนี่เวลาเอฟเฟกต์มันลอยออกมาก็อยู่ประมาณนี้เลยนะครับเป็นไง สวยไหมนี่ นะครับแล้วก็จะมีโน้ตเพลงแล้วก็มีผีนะลอยออกมาโอ้โหอย่างเท่เลยว่ะเนี่ยเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนี่ก็ จะประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวพี่จบจากนี้เดี๋ยวขอไปฟาร์มเลเวลต่อดีกว่านะครับใครมี tactic อะไรดีๆก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยแล้วกันนะครับก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ